สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้พี่ตู่แวะมา เก็บบรรยากาศที่สถานีรถไฟดอนเมืองนะครับ ค่ำวันที่ 12 มกราคม 2564 นะครับ ท่ามกลางลมหนาวนะครับ วันนี้จะเป็นการเดินรถวันสุดท้ายของการรถไฟนะครับ จะงด การเดินรถ ทั้งสายใต้สายเหนือและสายอีสานหลายขบวนนะครับ 30 ขบวนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามีขบวนไหนบ้างนะครับ ที่งดเดินรถนะครับ เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ 13 มกรานะครับ
โปรดทราบที่ดีสถานีดอนเมือง รถจะเทียบจากชานชาลาที่2เป็นรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่9รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ มีความประสงค์เดินทางกับขบวนรถจะนี้ขึ้นสถานีนั่งให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ออกจากดอนเมืองไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่รังสิต อยุธยาลพบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ
รถด่วนพิเศษนะครับ ปรับอากาศขบวนที่ 9 นะครับ อุตราวิถีนะครับ กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ ขบวนนี้ คืนนี้ขบวนสุดท้ายนะครับ ของสายขบวนที่ 9 นะครับ พรุ่งนี้ก็งดเดินรถแล้วนะครับ เนื่องจาก ช่วงนี้อยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่นะครับ การรถไฟได้งดเดินรถ ทั้งสายใต้สายเหนือสายอีสานร่วม 30 ขบวนนะครับ เริ่มพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ 13 มกราคมนะครับ เหลือเป็นบางขบวนนะครับ สำหรับ ขบวนรถเชิงพาณิชย์นะครับที่จะงดเดินรถเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับเริ่มจากสายเหนือก่อนนะครับพรุ่งนี้มี ขบวน9และ10นะครับด่วนพิเศษขบวน9และ10นะครับ แล้วก็รถด่วนขบวนที่51 52นะครับ แล้วก็107 108นะครับแล้วก็ขบวน109 102นะครับสายเหนือนะครับงดเดินรถตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ทางการรถไฟนะครับ แจ้งการเดินรถนะครับงดเดินรถชั่วคราวนะครับ แล้วก็สายอีสานนะครับ สายอีสานไปหนองคายนี่มีงดเดินรถ4ขบวนด้วยกันนะครับมีขบวน2526นะครับด่วนพิเศษอีสานมะคานะครับ แล้วก็มีด่วน7576นะครับ ส่วนสายอีสานสายอุบลนะครับมี12ขบวนด้วยกันนะครับทั้งเที่ยวไปเที่ยวกลับนะครับมี รถด่วนขบวน7172นะครับ รถด่วนพิเศษขบวน2324อีสานวัฒนานะครับแล้วก็มีรถเร็ว139140นะครับแล้วก็มีรถเร็ว145146นะครับ ส่วนสายใต้นะครับมีรถด่วนพิเศษนะครับ ขบวน3132นะครับกรุงเทพชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพนะครับแล้วก็มีด่วนดีเซลรางพิเศษนะครับ3940นะครับ แล้วก็มีด่วนพิเศษนะครับ4344นะครับ กรุงเทพสุราษฎร์สุราษฎร์กรุงเทพนะครับ แล้วก็มีด่วน8384นะครับ แล้วก็มี175 176หาดใหญ่สุไหงโกลกหาดใหญ่นะครับนี่คือสายใต้นะครับ10ขบวน สายเหนือ8ขบวนสายอีสาน แยกหนองคาย4ขบวนแล้วก็สายอุบล12ขบวนนะครับงดเดินรถตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ ทางการรถไฟแจ้งมานะครับ